สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ช่องช่อง YouTube ข่าว ไทบ้านนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันทั้งช่องข่าว ไทบ้านนะครับสำหรับพี่น้องท่านผู้ชม นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ จากทั้งสอง ช่องทางของพ่อเฮงนะครับ วันนี้พ่อเฮงก็มาสรุปให้นะครับ สรุป รวมนะครับ แนวทางของหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก ที่เพิ่นได้นำเอาแนวทางมาอัปโหลดลงในช่องของพ่อเฮงนะครับให้พ่อเฮงเป็นสื่อกลางนะครับ นำเสนอ แนวทางให้กับพี่น้องท่านผู้ชมได้รับชม รับฟังนำกันทุกทุกท่านนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับผมทั้งครูบาอาจารย์นะครับ ทุกท่านที่ได้ แบ่งปันมาทางช่องข่าว ไทบ้านนะครับ สำหรับวันนี้เขาก็มาเริ่มกันนะครับ สรุปนะครับ แนวทางของแต่ละอาจารย์เพื่อนให้มานะครับ อันนี้เป็นของปูลำปลายมาศนะครับ ปูลำปลายมาศนะครับ ให้เด่นเก้า รองหกนะครับ ให้เก้าสามเก้าสองเน้นเก้าสามนะครับเด้อแล้วก็มีหกศูนย์หกสามพร้อมสำหรับเลขทูปบางเพิ่นก็สองศูนย์สี่นะครับสองศูนย์สี่ นี่ก็เป็นของปูลำปลายมาศนะครับ ปูลำปลายมาศงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่ะออกจากปูลำปลายมาศนะครับบัดที่เนี่ยออกจากปูลำปลายมาศสิมาคนเมืองเลยนะครับ อาจารย์คนเมืองเลยบัดที่นี่เพิ่นให้ล่างอย่างเดียวนะครับ เพิ่นให้แปดสามเก้าสาม แปดสี่เก้าสี่นะครับล่างอย่างเดียวเน้นที่เก้าสามและเก้าสี่นะครับแสดงว่าเพิ่นก็เน้นเก้าคือกันนะครับเนี่ยของอาจารย์คนเมืองเลยนะครับอันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับ ออกจากอาจารย์คนเมืองเลยนะครับ ออกจากอาจารย์คนเมืองเลยก็สิมาเปลี่ยนของน้องสาวนะครับอ่าเลขมีที่มาสองหมื่นนะครับเพิ่นว่า นะครับของน้องสาวนี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับสี่หกหนึ่งนะครับสี่หกหนึ่ง นะครับ ตัดก็จะเป็นสี่หก สี่หนึ่ง หกหนึ่งและก็การเก้าหนึ่งน้ำนะครับเน้นที่หกหนึ่งสั้นเพิ่นว่า นี่ พี่น้องมักหรือว่าชื่นชอบกับพิจารณาลองเบิ้งนะครับนี่ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อออกจากของน้องสาวนะครับ เลขมีที่มาแล้วก็สิเป็น ของอาจารย์นรมโพนะครับของพระอาจารย์เพิ่นนะครับพระอาจารย์เพิ่นงวดนี้เพิ่นให้เด่นแบบนี้นะครับ วันนี้เพิ่นให้เด่นหกนะครับเด่นหกนี่เพิ่นให้ให้หกสามกับหกห้านะครับ อ่า กันหกหกกับห้าเจ็ดนะครับ บัดที่นี่สามตัวนี่เพิ่นให้แปดเจ็ดสี่นะครับอาจารย์เพิ่นให้แปดเจ็ดสี่ ส่วนช่วงสุดท้ายเพิ่นฝันอ่าเพิ่นฝันว่าได้จับเต่าจับอย่างนี้แหละนะครับเพิ่นก็ตีเก้าห้า นะครับ เก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับยืนเก้าแล้วครับเด้อ นี่เป็นแนวทางของพระอาจารย์นะครับ พอเฮงที่ใส่คำว่าพระอาจารย์ตลอดนะครับ อ่า มืดบ่นอครับ มืดต้องยกสูงแล้วก้มลงนะครับเนาะ อ่ะ เพราะว่าพอเฮงเบิ่งก็ เป็นคือจังสี สีมืดๆจักหน่อยนะครับ ออกจากของพระอาจารย์แล้วก็สิเป็นของอาจารย์ปริศนานะครับอาจารย์ปริศนาที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับ งวดนี้เน้นตัวไหนนะครับ อาจารย์ปริศนาเพิ่นให้จังซี่นะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่นหากับสามนะครับสิบหลักสิบหลักสิบล่างนะครับหลักสิบหลัก สิบล่างนี้ห้ากับสาม หลักหน่วยล่างคือเจ็ดนะครับเพิ่นจับให้สามเจ็ดห้าเจ็ดเน้นที่ห้าเจ็ดนะครับวิ่งรูดเจ็ดเพิ่นว่าการตัวกันนี้มีหกเจ็ดกับแปดเจ็ดนะครับเด้อหกเจ็ดกับแปดเจ็ด ตัวกันนะครับ เน้นล่างกันบนเพิ่นว่า อันนี้ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อให้พี่น้องท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเฮานะครับให้ชมเป็นสถิติให้ชมเป็นแนวทางนะครับ ไฮไลท์ที่เข้ามาแล้วสองงวดนะครับเข้ามาแล้วสองงวดซ้อนเข้าสามโตมานะครับ ก็คือของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์งวดนี้เพิ่นสิให้นะครับ สี่ชุดหลัก สิเป็นชุดนี้นะครับสี่ชุดหลักจะเป็นเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ แล้วก็แปดเก้าสี่หกเก้าสามแล้วหนึ่งแปดสาม เพิ่นมักนะครับอาจารย์เพิ่นมักหกเก้าสามนะครับเด้อกันพี่น้องมักเบิ้ลหามก็สิมีแปดเก้าแปดแล้วก็ เก้าแปดแปดนะครับ ที่พอพอเฮงได้ลงผิดไปในคลิปแรกนะครับก็สิเป็นแปดเก้าสามเพิ่นว่าแปดเก้าสามมีสิทธิ์ออกได้นะครับพี่น้องพิจารณาลองเบิ่ง ส่วนมือนี้นะครับ ชุดพิเศษส่งท้ายเพิ่นให้สองหนึ่งห้านะครับตัดหนึ่งห้าด้วยนะครับเพิ่นว่าไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ด้วยครับเด้อ ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ด้วย นะครับ อันนี้ของอาจารย์ดาวพระเสาร์ออกจากอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ อ่าออกจากอาจารย์ดาวพระเสาร์ ก็สิมีของ แม่คำตะกร้านะครับแม่คำตะกร้านี่งวดแรกนะครับเพิ่นให้มางวดแรกแต่ว่าเพิ่นถูกมาแล้วสองงวดเพิ่นก็จะแบ่งปัน เอฟ ซี เพิ่นอยากให้โชคดีนำกันนะครับเพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปันเพิ่นให้มานะครับเป็นความเอ่ออันนี้เป็นเพิ่น ได้โชคลาภแล้วเพิ่นก็ไปเสี่ยงโชคเพิ่นได้มาหกแปดสองนะครับ เพิ่นได้มาหกแปดสองเพิ่นก็เลย ไปซื้อไว้นะครับปรากฏว่าเพิ่นฝันดีนะครับฝันว่ามีคนเอางัวเอาควายมาให้นะครับเอาเนื้อหมูเนื้อหยังมาให้นะครับตัวที่เพิ่นได้คือหกแปดหกสองแปดนะครับหกสองแปดผมยังเว้าผิดเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่ากลับหัวหกน้ำเนื้อหกกับเก้ามักเป็นตัวเดียวกันเป็นเก้าสองแปดด้วยนะครับ อ่า แต่ว่าบ้านเลขที่ของเพิ่นนี่คือบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้านะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับนี่ก็เป็นแนวทาง นะครับ เป็นแนวทางที่พอเฮงนำมาสรุปให้เบิ่งในมื้อนี้นะครับ คลิปที่น่าสนใจนะครับตัวเลขที่น่าสนใจที่มันเกี่ยวพันกันอยู่ พี่น้องเบิ่งไว้ก็พิจารณาลองเบิ่งนะครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่ากับบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิออกตัวใดมาตัวใด ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเก็บไว้เป็นสถิติ อืม งวดนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงให้โซกๆกันมันเด้อครับเด้อพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ พอเฮงสรุปให้แล้วก็หวังว่าพี่น้องท่านผู้ชมก็คงสิ มีโชคลาภอยู่ดอกนะครับพอเฮงมีความรู้สึกว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยจะมีโชคลาภ กับแนวทางที่พอเฮงนำมาอัปโหลดในช่องข่าว ไทบ้านนะครับ พอเฮงก็มาสรุป ทางช่องพี่น้ำนะครับแล้วก็ช่องหลักนังนะครับ ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ แนวทางเด็ดๆนะครับที่พอเฮงนำมาอัปโหลดบางคลิปอาจสิบ่ได้ลงใน ช่องข่าว ไทบ้านพอเฮงก็เลยถือโอกาสออกมาสรุป ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำนะครับหากจะถืออกถือใจไปถือกับความฝันไปถือกับความมักความชอบของพี่น้องท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเอานะครับ ก็ให้ โชคๆกันหมานล่ำๆรวยๆนะครับมื้อนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่พี่น้องสิมีโชคลาภกันนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆล่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ จังว่าพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ